สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ในช่อง Dark Tiger นะครับ และนี่เป็นการเล่นเกมครั้งแรกของในช่องเรานะครับ โดยเราจะมาเล่น 4v4 จำนวน 3 รอบนะครับ โดยเราจะเล่น 4v4 เกาะสวรรค์อันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ถ้าเสียงผมเบาไปผมก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับ อาจจะโหลดนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ก๊อก18นะครับ ผมจะเล่นอยู่บนหอตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าผมเล่นบนหอตรงนี้ทำไมผมไม่ซื้อ M500 เพราะผมเอาไว้เผื่อสถานการณ์เขาบุกมาใกล้ๆครับ แล้วก๊อก18สามารถใช้ในระยะไกลได้ด้วย แต่มันก็ไม่ได้ไกลมากหรอกครับ แตกหมดแล้วนะครับ ผมได้ไป1คะแนนแล้วนะครับ ผมอาจไม่ใช่ MVP นะครับ เพราะผมยังไม่เก่งมากสำหรับ 4v4 แบบนี้ผมจะใช้ P90 นะครับ เพราะมันสามารถยิงได้ไกลเพราะมันมีสโคปครับ แถมมันยังรวยครับ แต่ถ้าเราซื้อพวกปืนไกลอย่าง AK ก็ AN94 นะครับ มันจะยิงใกล้ๆแล้วจะเบาครับ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อ P90 ไปก่อน และข้อแนะนำสำหรับทุกคนที่เล่น Free Fire นะครับ ตอนวิ่งอย่าถือปืนไม่งั้นมันจะช้า แต่ถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆแนะนำให้ถือปืนจะดีกว่าครับ แล้วถ้าเราเล่นฝั่งนี้จะเห็นว่าศัตรูจะพุ่งออกมาจากทางนี้หรือไม่ก็ขึ้นไปบนป้อมนั้น แต่ถ้าไม่ออกมาแปลว่าเขาออกกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจผมขอถือ P90 ไปก่อน ไม่ ต้องรอเพื่อน ตอนนี้เราจะมาดูเพื่อนกันนะครับว่าเพื่อนเขาจะเล่นยังไง ที่ล้มอยู่ข้างหน้าน่าจะเป็นฝ่ายศัตรูมากกว่าฝ่ายเรานะครับ ใช่ครับ แล้วก็มีคนหนึ่งออกไปแล้วครับ มาดูอันดับกันนะครับ โอ้โห ผมตกที่โหลเลย คนนี้น่าจะเป็นคนแบกทีมได้นะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเล่น3ตาแล้วแต่ละตามันไม่ได้จบง่ายๆครับ ต้องมี4คะแนนแล้วยิ่งถ้าสมมติฝั่งหนึ่ง4ไอ้ฝั่งหนึ่ง3อีกฝั่งหนึ่ง3มันจะยาวมากครับ ได้ไปอีกคะแนนหนึ่งนะครับ โดย 4v4 จะเล่นทั้งหมด4คะแนนครับ ผมจะซื้อ M1887 นะครับ เพราะว่าผมจะบุกหน้าครับ แต่ถ้าเล่นไกลเนี่ยผมจะซื้อพวก P90 มากกว่าครับแล้วก็ที่ผมหายไปนานเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมไม่ว่างเนื่องจากผมต้องสอบครับ ก็เลยจะต้องไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับ ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะพูดผิดเยอะนะครับ เพราะช่วงนี้ผมป่วยอยู่ครับ แต่ไม่ได้ป่วยเป็นโควิดแต่อย่างใดครับโอ้ no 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 โอเค ผมอาจจะดูกากนิดนึงเพราะว่าผมเล่นมาไม่นานครับ แต่ว่าเห็นเสื้ออย่างเงี้ย คือความจริงผมเล่นมานานแล้ว แต่ว่าผมไม่เล่น 4v4 ครับ แต่ที่มาเล่น 4v4 เพราะมันเป็นเกมที่จบเร็วกว่าธรรมดา โหมดธรรมดา เพราะโหมดธรรมดาผมจะโชว์ไก่ให้ทุกคนดูครับ ถึงแม้ผมจะอยู่เป็นอันดับหลังๆ แต่ผมก็เพราะว่าพวกเขาตีกันจนตายแล้วผมก็รอด ตอนนี้เพื่อนกำลังจะยิงไป โอเคครับตอนนี้เพื่อนตั้งไอวอลนะครับ พร้อมกับยิงคนที่บั๊กอยู่นะครับ ถ้ามีข้อติชมอะไรแบบให้ว่าถ้าผมตายแล้วให้กดหยุดวิดีโอแล้วเดี๋ยวเปิดตอนได้คะแนนต่อไปเลย อย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ได้ไป1แต้มครับ มาดูอันดับกันหน่อยครับ ผมได้ที่3ครับโดยผมจะได้ที่3ก็ได้ครับ แต่อย่าเป็นที่โหลก็พอครับ <laughs> ผมจะไม่เล่นสไนนะครับ เพราะผมสโคปไม่เก่ง ผมจะเล่นแต่ใกล้กับไกล แบบรัวเท่านั้น แล้วก็แย่งของคนอื่นเข้าไปครับ ความจริงการที่ไปเก็บของที่เขาทำตกเนี่ย ก็คือพอเวลาเขาซื้อของใหม่ของมันจะตก เราก็ไม่ควรไปเก็บเพราะว่าเขาอาจจะอยากได้อันนั้นมากกว่าเช่นเขาซื้อ P90 มาใหม่ แต่เขาทิ้ง AN94 ลง เขาลองยิง P90 แล้วเขารู้สึกไม่ดี เขาก็จะไม่ได้ปืนคืน แล้วพออย่างนั้นเขาจะแบกทีมให้เราไม่ได้ โอ้ผมไม่มีไอวอลผมก็ต้องยอมล้มไปนะครับ เหมือนศัตรูจะเป็นสายซ้ำนะครับ ซ้ำให้ตายไปก่อน เนี่ยครับ คิดว่าเขาจะยิงผมไหมครับ ใช้สไนอย่างนั้นอะ นี่คือคนที่หลุดออกไปครับ เขาเล่นเป็นไก่เลยครับ นี่ก็หลุดออกไปอีกคนนึงครับ ไม่ได้หลุดหรอกครับ เพราะอยากจะออก ทำให้มีแต่เพื่อนแบกคนนี้คนเดียว เพราะที่เหลือไม่สามารถแบกให้ได้ และตานี้เราก็แพ้ไปอย่างแน่ๆครับ เพราะว่าบอทที่เล่นเนี่ยกระจอกมาก กระจอกถึงขั้นที่ว่าผมต้องพูดอย่างนี้เลยครับ เพราะบอทเนี่ยครับ มันจะดูสิครับ วิ่งเข้าไป ดู มาดูอันดับกันหน่อยครับ ฉันอยู่ที่ที่3ครับ ตอนนี้ผมจะใช้เป็น M1887 เหมือนกันนะครับ ขอโทษเรื่องชื่อปืนด้วยนะครับ ผมพูดไม่ค่อยชัด หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมพูดแล้วมันแบบ ผมไม่ชินกับชื่อปืนพวกนี้ครับ ผมจะชินแต่พวกปืนเริ่มๆ พวก M105 M500 ก๊อก18 USP ที่ผมขึ้นมาเล่นข้างบนอย่างนี้ เพราะว่าถ้ามีคนขึ้นมาเล่นข้างบนเหมือนกันเนี่ย มันจะดีกว่าแต่ผมก็ตกไปแล้ว ตอนนี้แผนที่แสดงคน อยู่ ผมต้องพยายามหาเขาและฆ่าให้ได้ เพราะว่าไม่งั้นผมจะเป็นที่ต่ำกว่าพวกบอทอีก ที่ผมต้องมาเช็คตรงจุดเริ่มเพราะว่า จุดเริ่มพอมีคน เดี๋ยวนะครับ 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 เดี๋ยวนะครับจัดไปหนึ่งนะครับ นี่คือคิวแรกเลยนะครับถ้าทุกคนสังเกต และผมก็ล้มอีกแล้ว นั่นไงครับ ตอนนี้ศัตรูเหลือแค่2คน มีคนเดียวที่น่าจะสู้ได้แปลว่าตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่ ยกเว้นว่าบอทมันจะเล่นยกเว้นว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะเล่นกากจนบอทสามารถฆ่าได้ แต่บอทก็ตายไปแล้วนะครับ ดูนะครับ ฝั่งศัตรูก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ผมไม่ชินเกมครับ ถ้าใครอยากเล่นให้เล่นฟรีสไตล์สามารถ พิมพ์มาได้หรืออยากให้ทำภารกิจอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเติมแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็จะเติมแต่ละครั้งมันจะนานมาก อาจมีเสียงรบกวนหน่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมอยู่บ้าน และมีคนอยู่ด้วย ตอนนี้เพื่อนเลิกจะใช้ปืนไกล ยิงใส่แต่ศัตรูใช้ M1887 ยิงใส่ ฝั่งศัตรูน่าจะไปชุบ ต่อยหรือไม่ โอ้นั่นไง อยู่เลือตัวเองแล้ว ก็ได้ครบคะแนนไปแล้วนะครับ โดยที่ผมได้เสียชีวิตก่อนจบ นี่เป็นรอบแรกนะครับ และนี่ก็เป็นสีหน้าผู้ชนะครับ เรามาดูกิจกรรมกันหน่อยนะครับ โดยกิจกรรมแรกคือกิจกรรมนี้นะครับ โดยเขาจะให้รับของรางวัลทุกวันและ ทำภารกิจตรงนี้ครับ เพื่อสะสมคะแนนแล้วเราก็จะได้พวกนี้มานะครับ ซึ่งผมเลือกเป็นอย่างนี้ครับ เพราะว่าที่ผมต้องเลือกตัวนี้เพราะว่าผมอยากได้เสื้ออันนี้กับหัวอันนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นพวกเสื้อแรมากครับ ต่อไปกิจกรรมนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรม Free Fire X กับอะไรสักอย่างผมไม่รู้ครับ จะให้ผมลองกดไหมครับ ขอดูที่รางวัลล็อกอินก่อนนะครับ โอเคครับ วงล้อสังหาร ไม่มีเพชรครับ อันนี้อะไรครับ มือผมอาจจะโดนกดไปที่ปุ่ม Record นะครับ หลายรอบ ลองกดนะครับ ทำไมกดไม่ได้เนี่ยครับ ก็ไม่ได้อะไรเลยครับ มาดูที่กล่องจดหมายบ้างนะครับ supply พิเศษ พวกนี้ผมรับหมดแล้วนะครับ กิจกรรมพวกนี้ผมก็ เมื่อกี้เพิ่งเปิดไปให้ดูครับ ว้าว ของรางวัลช่างล่อใจเหลือเกิน โดยต่อไปผมจะไปเล่น 4v4 แดนชำระบาปนะครับ เริ่มเลยนะครับ ส่วนตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมได้มาจากกิจกรรมวัน สิ้นปีนะครับ ผมตั้งใจอยู่จนถึงเที่ยงคืนเพื่อรับไอ้ตัวนี้ครับ เริ่มมาผมจะซื้อ USP คูณ2นะครับ ถึงแม้มันจะชื่อว่าขีด2แต่ผมจะเรียกว่าคูณ2เพราะมันมี2กระบอกครับ มีคนทำภารกิจที่เมื่อกี้เราพาไปดูเสร็จแล้วนะครับ คนนี้ครับ อาจจะได้ยินเสียงที่ผม สูดน้ำมูกเข้าไปเพราะว่าผมป่วยอยู่นะครับ เนื่องจากผมป่วยผมก็เลยถ่ายคลิปได้ครับ ถ้าผมไม่ป่วยพ่อแม่อาจจะให้ผม ทำงานอย่างอื่นครับ นี่นะครับ ซ้ำศพ รับกล่องยา ไปเช็คที่ฐานเกิดหน่อยครับ ว่ามีคนโอ้ ASK ASK โอ้ my god เนี่ย ทำดีมากเพื่อน ขอบคุณมากเพื่อน ขนาดจบเกมแล้วยังมาฮิว เพื่อนคนนี้น่าจะเป็นคนดี ดีมาก ผมจะซื้อ MP5 อย่างที่ผมบอกไปรอบก่อนนะครับ เพราะว่ามันยิงไกลได้ แล้วก็ ผมจะไม่ดูถูกพวกฟรีนะครับ เพราะว่า ผมก็ฟรีเหมือนกันครับ ผมเสียตังค์แค่นิดหน่อยครับ ผมก็ไม่กล้าไปว่าเขาเพราะว่าผมก็ฟรีเหมือนกัน เนี่ยทั้งชุดเนี่ยคือฟรีหมดเลยครับ หมวกได้มาจากกิจกรรมตอนล็อกอินเข้าแรกๆมันจะมีให้ครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีให้ไหมครับ ส่วนเสื้อเนี่ยมาจากกิจกรรมศิษย์พี่ศิษย์น้องครับ ผมทำภารกิจสำเร็จผมก็เลยได้แต่เสื้อมาครับ หัวอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้มาครับ ถึงแม้ผมจะได้แต่ผมไม่ใส่ครับ เพราะมันไม่สวยครับ พวกเสื้อพวกนี้สวยกว่า แล้วก็ต้องเท่ด้วยครับ ตอนปั๊มยาให้กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะอาจจะมีสไนเล็งหัวคุณอยู่ หลังไอวอล นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้เข้าไป10ผมต้องไปดูหลังไอวอลก่อนนะครับ โอเคไม่มีครับ ฝั่งศัตรูก็น่าจะเหลือตัวสุดท้ายน่าจะเป็น AFK ครับ ผมจะไม่ไป ยิงกับมันเพราะว่ามันเป็นแค่ตัว AFK ครับ แต่ถ้าเป็นคนเล่นจริงๆนะครับ ผมต้องหาเขา เพราะไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้คุณผู้ชมลองคอมเมนต์มานะครับว่าเขาจะซ่อนอยู่ตรงไหน หรือเขาคือพวก AFK นี่แหละครับ ให้คอมเมนต์มานะครับ ถ้าสมมุติบอกเป็น AFK ก็เขียนว่า AFK ครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นก็เขียนว่าผู้เล่นแล้วก็บอกว่าอยู่ที่ไหนครับ เราควรเข้าไปในวงแต่ผมกลัวว่าเขาจะดักซุ่มยิงอยู่ครับ หรือเขาจะเป็นพวกสายแคมป์ก็ได้ครับ แคมป์อยู่ข้างนอกแล้วก็ไม่มายิง ห้องนี้ไม่มี หรือว่าอยู่ด้านใต้บ้านที่ผมอยู่เมื่อกี้ โอ๊ย โอ้โห จริงด้วยครับ ถ้าใครคอมเมนต์ถูกก็ แสดงความดีใจด้วยนะครับ ผมอาจจะพูดถูกพูดผิดเพราะว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นมากครับ เป็นการแคสเกมครั้งแรกของผม แล้วถ้าใครอยากเห็นผม ไปทำภารกิจเล่นเกม Free Fire กับช่องอื่นๆก็บอกได้นะครับ เพราะว่า เพื่อนของผมเขามีช่องเหมือนกัน อย่างที่ผมเคยพูดไปคลิปแรกหรือเปล่าผมไม่รู้ครับ ว่าเพื่อนผมมีช่องอยู่ ชื่อว่าหัวอะไรไง หัวอะไรไง ไม่ใช่ครับ ชื่อว่า Run Gamer Run Gaming Studio พูดผิดพูดถูกอย่างเดียว แล้วก็มี Poto Gamer King ซึ่งตอนนี้โดน เหมือนจะโดนสั่งปิดจากทาง YouTube ไม่รู้ทำไม ผมก็พยายามหาอยู่ว่าเพราะอะไร เอ๊ะไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วแปลกๆ มันน่าจะอยู่ตรงนั้น นั่นนี่ครับ เกือบตายแล้วไงครับ ชุบยาก่อน อย่างที่บอกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะมันอาจจะมีคนเล็งอยู่จากไกลครับ นี่ไงครับ โอ้ผมพลาด ผมพลาด ผมพลาด พลาดเยอะมากครับ อยากได้ปืนไกลครับตอนนี้ เพราะปืนนี้น่าจะบรรเทาไม่ได้แล้ว บรรเทาไม่อยู่แล้ว บรรเทาไม่อยู่แล้ว โอเค แล้วต้องฝากความหวังกับคนที่ชื่อว่าสิครับ โอ้ยนอ นี่ขนาดผู้เล่นจริงนะเนี่ย ทีโสดมาตะแกครับ เนี่ยดูเลยครับ ที่ผมต้องพูดเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นเงียบเหมือนตอนช่วงแรกๆที่อยู่ดีๆผมเงียบไปเลยครับ มันจะกลายเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมจะลืมพูดพอไม่พูด แป๊บๆมันก็จะลืมพูดแล้วก็คลิปก็จะเงียบครับ ถ้าบางคนอยู่ด้วยอาจจะเห็นน้ำลายผมพ่นแล้วนะครับเพราะว่าต้องพูดเร็วมาก ศัตรูเกิดฝั่งนั้นใช่ไหมครับถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ นั่นไงสไนป์ <sighs> วงแตกตาย เอ้ยเอ้ย ไอ้หวาย เกือบแล้วไงครับท่านผู้ชม คิดว่าคราวนี้เขาหยุด AFK กันยังครับ ผมไม่ได้ซื้อ M187 มาซะด้วยไม่กล้าเข้าใกล้ แต่มันก็ต้องเสี่ยง โอ้ซ้ำศพ ตอนนี้ผมฝากความหวังไว้ที่4ได้คนเดียวครับเพราะว่าทั้งสองคนนั้นดูเหมือนเป็นให้บอทมาเล่นมากกว่าครับ ให้คนกากมาเล่นนะครับจริงๆครับ แต่ถ้าคนที่ ผมพูดถึงอยู่ในดูคลิปนี้อยู่ผมก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมจริงจังมากเพราะครั้งนี้เป็นครั้งถ่ายคลิปครับ ตอนนี้เหมือนคะแนนเขาจะนำเสนอมาเท่าเราแล้วนะครับ เสมอครับไม่ใช่เสนอ คิดว่าผมควรจะซื้อปืนหรือควรจะซื้อไอตัวฮิวเลือดตอนล้มอ่ะดีครับ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นว่าคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างเพราะมันไม่ใช่ไลฟ์สดครับ ดังนั้นผมขอเลือก M187 ก่อนนะครับ ที่เพิ่งตาอันที่สองผมก็ไม่รู้ว่าถ่ายไปกี่นาทีแล้วนะครับ แต่น่าจะนานมากอยู่นะครับ ทำไมหน้าต่างเล็กอันนี้มันกระโดดผ่านไม่ได้หรอครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับ 4v4 เพราะแดงชำระบาปผมก็ไม่ค่อยได้จะทันได้เล่นอันนี้ออกไม่ได้แน่นอนผมรู้ เฮ้ย ด้านข้างแฮะด้านข้างแล้วอยู่ไหน <gasps> ถ้าคนที่คอมเมนต์ว่า ตัวฮิวเลือดตอนล้มเนี่ยก็ถูกนะครับเพราะว่า ดูสิครับ เกือบรอดแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าผมเข้ามาเนี่ยทันอะผมรอดแล้วแต่ว่าผมไม่มีตัวรักษา แล้วก็ฝากความหวังไว้ที่ใครไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายทีเท่ากับ โสดก็คือวิ่งอัดกำแพง เดี๋ยวไม่นานก็จะโดนยิงหัว หรือไม่ก็พวกนั้นก็ตายเพราะวงก่อน ขอรายงานว่า AFK นะครับ อยากจะพูดไปจริงๆแล้วว่าหยุดเล่น แต่มันก็ไม่กล้าเปิดไมค์ครับ ผมจะเปิดเสียงให้ฟังนะครับ ผมก็ลืมมาตลอดเกมว่าต้องเปิดเสียง และตอนนี้เขากำลังจะตายเพราะวงครับ ถ้าดังเกินไปผมขอลดเสียงนะ ต้องขอโทษเรื่องการป่วยของผมด้วยนะครับ ลดเสียงหน่อยก็ได้ครับ งั้นรอบนี้ผมขอซื้อแบบโง่ๆไปเลยนะครับ M188 กับ MP40 ผมซื้อโง่ๆมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ ผมว่าทีโสดคนนี้ครับเขาเป็นสายเติมนะครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยเชิญกับการเล่นเกมกับพวก คนสายฟรีครับ เขาคิดว่ายังไงเขาก็แพ้เขาเล่นกับพวกสายฟรี ให้ผมเดานะครับ แต่ถ้าทีโสดไม่ได้หวังอย่างนั้นจริงๆ เพราะเขา AFK มีเรื่องจำเป็น ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ คิดว่าเขาอยู่บนบ้านไหมครับ ตอนขึ้นไปบนบ้านถึงแม้จะเป็นวิ่งแต่ก็ต้องถือปืนนะครับ เพราะว่าถ้าเขามาจะเอ๋เราพอดีเราก็จบครับ เขาอาจจะถือ M187 แล้วขึ้นมาแล้วก็ เคาะที่หัวเราได้เลยครับ
First blood.
ตรงนี้อันตรายมาก เพราะถ้าเขาวิ่งขึ้นมานี่คือเราจบเลยนะครับ เราควรไปบวกเขาใกล้ๆเลยไหมครับ ที่สองจริงๆครับ
Double kill.
โอ้จบแล้วครับ ขอโทษที่เล่นไก่ให้ดูนะครับ โอ้เป็นที่หนึ่งครับ สีก็น่าจะได้ที่สองครับ ใช่ครับ ผมจะสอนวิธีการดูว่าอันดับอะไรอยู่ตรงไหน แล้วก็มันไม่ make sense ตรงนึงมาก เพราะว่า ผมเป็นอันดับที่หนึ่งผมจะยืนอยู่ตรงนี้ อันดับที่สองก็จะคือสีที่ยืนอยู่ แต่พอเป็นกูไก่ ยิงหัว ดันเป็นที่สี่ ส่วน ผมไม่ทันครับ ขอโทษนะครับ อีกคนหนึ่งที่ ทอสสีอะไรสักอย่างเนี่ยครับ นั่นเป็นที่สามทำไมมันไม่มาอยู่พร้อมกันแล้วที่สี่ไปอยู่ ข้างๆที่หนึ่งเลย มาดูที่กิจกรรมกันบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมต้องรับกิจกรรมก่อน แล้วก็ที่ผมบอกตอนแรกไปว่าผมจะเล่น3รอบนะผมขอไม่แล้วนะครับ เพราะว่า มันยาวเกินไปครับ ล้มเหลวไม่เป็นท่าครับ กิจกรรมมันก็จะให้ผมแลกให้ได้ครับ พวกเติมเพชรพวกนี้ครับ และพวกนี้ก็ลองเล่น 150 นาทีเล่น4เปิดเกม แล้วก็ล็อกอิน4/1ครั้ง สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องจบลงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ